อธิบายดาวอังคารเคลื่อนที่ ดาวอังคารถอยหลัง อธิบายจากมุมมองที่มองจากโลกและมองจากข้างนอกยังไง คลิปนี้เรามาฟังกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของการเดินทางของดาวอังคารเนาะ วันอังคารก็ต้องพูดถึงดาวอังคาร ดาวอังคารเดินทางไปข้างหน้าถอยหลัง เดินทางเป็นยังไงนั้น เราไปชมกันเลยนะครับ ก็อันนี้ดาวอังคารเนี่ย ตอนนี้อยู่ในกลุ่มดาวคนคู่เนาะ แล้วกำลังจะโดนดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรแซงเนาะ อ่ะ เรามาลองดูกันช้าๆดีกว่า ดาวอังคารปกติเขาก็จะเดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนาะ ซึ่งก็โดนดาวที่โคจรแซงได้ก็มีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงจันทร์เนาะ นี่ดาวอังคารไปโคจรอ้อมข้างหลังดวงอาทิตย์ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามระหว่างโลกดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวอังคารนั่นเอง ดาวอังคารเขาก็จะเดินทางไปข้างหน้า อันนี้ก็จะมาปรากฏอยู่ในฝั่งเช้ามืดเนาะ จากเดิมเนี่ยอยู่ฝั่งหัวค่ำ อันนี้ก็จะมาอยู่ฝั่งเช้ามืดเพราะว่าขึ้นก่อนดวงอาทิตย์นะ อืม โดนดวงอาทิตย์แซงไปแล้ว ทีนี้ดาวอังคารเดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆ อันนี้เราลองดูช้าๆนะ ทีนี้ดาวอังคารถึงกลุ่มดาววัว พอถึงเดือนตุลาคม เขาจะเริ่มถอยหลังในเดือนพฤศจิธันวา อันนี้เห็นแบบว่าเขาถอยหลัง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวอังคารเนี่ยโคจรถอยหลังแล้วก็ใกล้โลกที่สุดเนาะ เป็นจุดที่โลกกำลังโคจรแซงดาวอังคาร นี่ดูอย่างนี้นะ ดูอีกที ไปข้างหน้า พอถึงตุลา และพฤศจิกายน ดวงจันทร์ ดาวอังคารถอยหลัง แล้วก็ถึงมกราคมดาวอังคารก็เริ่มเดินหน้าต่อ แล้วก็เริ่มห่างจากโลกอีกครั้ง เอาล่ะทีนี้ แล้วดาวอังคารจะเป็นยังไงต่อ ก็เดินตรงไปตามปกติ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็เริ่มโคจรมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ดวงอาทิตย์ก็จะเริ่มแซงดาวอังคารในที่สุด นี่มาละ แซงละ แซงตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะ แซงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการเดินทางของดาวอังคารแล้วก็ดวงอาทิตย์ ทีนี้เราจะลองย้อน ย้อนกลับไปดูเนาะ อืม อันนี้ช่วงดาว เอ่อ ช่วงเดือนมกราคมนะ อ่ะ อันนี้ดาวอังคารก็กำลังจะโคจรถอยหลังในช่วงตรงนี้จำได้ไหมที่ตุลาพฤศจิธันวาตรงนี้ก็เริ่มถอย เราจะลองดูตรงวันที่ตรงนี้ดูว่าถ้าเราเดินทางไปที่ดาวอังคารตอนนี้จะเป็นยังไง อันนี้ที่ดาวอังคารเนาะ แล้วเราก็มองลองมองย้อนกลับมาที่โลกของเรา เราจะเห็นว่าโลกเนี่ย วงโคจรของโลกเนี่ย ตรงนี้โคจรกำลังจะตัดหน้าดวงอาทิตย์เลยเนาะ นั่นก็คือจุด จุดนี้โลกกำลังจะโคจรแซงดาวอังคาร เอาล่ะ อาจจะมองเห็นไม่ชัด เราจะลองไปดูที่ดวงอาทิตย์ที่เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วมองเข้ามา นี่จะเห็นว่าโลกกับดาวอังคารเนี่ย ดาวอังคารกำลังจะถูกโลกโคจรแซงแล้วเนาะ อ่ะ ผมยกตัวอย่างลองถอยไปหกเดือน โลกอยู่ตรงนี้เนาะ อันนั้นจุดนั้นโลกยังไม่ได้โคจรแซงเลยเนาะ อ่ะ แล้วดาวอังคารเขาก็เดินทางของเขา โลกเขาก็เดินทางของเขา แล้วก็ อันนี้ ตุลาคม พฤศจิกายน โลกเริ่มโคจรแซงละ จุดนี้จะเริ่มเห็นดาวอังคารถอยหลัง นะ แล้วพอจุดที่โลกแซงไปเรียบร้อยแล้ว ดาวอังคารก็จะกลับดูเหมือนมองจากโลกเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนจะมากลับมาเดินหน้าอีกครั้งนะ เพราะว่าเราอยู่ห่างออกไปแล้ว อ่าละนี่ก็คือปรากฏการณ์เรื่องของดาวอังคารถอยหลัง แล้วก็ลีลาการเดินทางของดาวอังคาร ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ทีนี้ดาวอังคารเนี่ย เอ่อ จะกลับมาอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นดาวอังคารตรงข้ามดวงอาทิตย์เนี่ย ก็รอบหนึ่งใช้เวลาประมาณ สอง ปี สอง เดือนโดยประมาณนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ดาวอังคารเนี่ยก็จะเห็นในช่วง ตรงข้ามดวงอาทิตย์หรือว่า เอ่อ เห็นตลอดทั้งคืนเนี่ยก็จะเป็นปีหนึ่งแล้วก็เว้นไปปี แล้วก็อีกปีหนึ่งก็ค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ก็คือลีลาการเดินของดาวอังคารนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆคนเข้าใจเรื่อง ลีลาการเดินของดาวอังคารมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ